สามวิธีที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คุณได้ง่าย ๆ โดยไม่ต้องรอใครชมค่ะ ข้อแรกนะคะ เปลี่ยนภาษาที่คุณพูดกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือการพูดออกมาดัง ๆนะคะ ลองพูดกับตัวเองหรือคิดกับตัวเองอะ่ะเหมือนเรากำลังคุยกับเพื่อนสนิทกำลังคุยกับน้องสาวหรือพี่สาวหรือคนในครอบครัวเรา เราคงจะไม่ด่าเขาว่าโง่ทำไมทำไม่ได้ทำไมไม่มีความมั่นใจ แต่เราจะเปลี่ยนคำพูดนั้นเป็น คุณน่าจะทำได้ ลองดูนิดนึงไหมทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ลอง ถูกไหมคะ ข้อ สอง ค่ะ ให้ celebrate small wins นับสิ่งดีๆ ของคุณในทุกวันนะคะ นับความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ ถ้ามันเกิดขึ้นหลาย ๆ ครั้งอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเคยยาก พอเราทำได้แล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นเรื่องง่าย แล้วมันจะค่อยๆ เติมความมั่นใจให้เรามากขึ้นค่ะ ข้อ สาม นะคะ ให้คุณแต่งตัวเหมือนคนที่คุณอยากจะเป็น ถ้าเราอยากเป็นผู้บริหารหรือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ลองนึกภาพว่าคนคนนั้นน่าจะแต่งตัวยังไง เขาน่าจะเดินยังไง บุคลิกเขาจะเป็นยังไง เพราะความมั่นใจเนี่ยถ้าให้สร้างจาก inside out หรือให้สร้างจากความรู้สึกข้างในจริงๆเนี่ยบางทีมันยาก มันก็เลยต้องช่วย outside in ค่ะ คือเอาเสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆเนี่ยมาใส่ที่ตัวเรา เราจะรู้สึกภูมิฐานขึ้น เก่งขึ้น ดูน่าเชื่อถือขึ้น เมื่อเราแต่งตัวดูน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อเราแต่งตัวให้ดู formal มากขึ้น